Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดได้รับการออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือขึ้นในทุกด้าน ด้านหน้าของตัวรถมีการเปลี่ยนดีไซน์ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-LED พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติและ Daytime Running Light แบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นบนท้องถนน กระจังหน้าและกันชนถูกออกแบบให้ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น เสริมความแข็งแกร่งให้กับภาพลักษณ์ของรถกระบะที่เน้นทั้งความทนทานและความทันสมัย ตัวรถยังมีสีใหม่ให้เลือกเช่นสีแดงเอธนาสีเขียวนอร์ดิกและสีน้ำเงินบัลติคอร์ที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ภายในห้องโดยสารถูกยกระดับด้วยวัสดุคุณภาพสูงและดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา หน้าจอสัมผัสกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง Dynamic Surround Sound ให้เสียงรอบทิศทางชัดเจนเบาะนั่งดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้ดี หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าในบางรุ่นมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และระบบแอร์แยกซ้ายขวาแบบอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลัง ในด้านขุมพลัง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ดี ดี Blue Power Gen สอง ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รวมถึงรุ่น สามจุดศูนย์ ดี ดี ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้ฉับไวระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อพร้อมระบบ Terrain Command และเฟืองท้ายแบบล็อกไฟฟ้า Diff Lock สำหรับการขับขี่ในพื้นที่ทุรกันดาร ด้านระบบความปลอดภัย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเตือนจุดอับสายตารวมถึงระบบเตือนขณะถอยหลังตัดผ่าน ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ถือเป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทางด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและความปลอดภัยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนไทยในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างแท้จริง